กันที่ Altitude Unicorn สาทรท่าพระกับห้องแบบ สอง ชั้น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง สี่จุดหก เมตร มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบครบชุด ทั้งโซฟาที่เก็บของได้ ชั้นวางทีวี ทางโครงการส่งมอบให้ครับ ซึ่งภายในห้องจะมีระเบียงขนาดใหญ่ พร้อมมองวิวแบบสบายตา ไปต่อกันที่โซนครัวกันดีกว่าครับ เอาใจสาย MasterChef กันซะหน่อยกับครัวปิด พร้อมอุปกรณ์แบบครบชุด ทั้งเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควัน พร้อมตู้และชั้นลอยต่างๆ ทางโครงการส่งมอบมาให้ด้วยครับ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำดูขาวสบายตา พร้อมแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยครับ ไปต่อกันที่ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนั่นเอง ด้านในห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่เก็บของ ซึ่งในส่วนของฐานเตียงนั้นยังสามารถเก็บ